สวัสดีครับนักสืบและนักส่อง AV ระดับมืออาชีพทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สบายตัว Channel นะครับวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรให้มาทุกคนติดตามเนี่ยมารับชมกันได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับใครไม่รู้ว่าจะไปไหนหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยแค่คุณก็มานั่งหน้าคอมและคลิกเข้ามาในช่องสบายตัวของเราเนี่ยแค่นี้คุณก็จะสบายตัวไปอย่างง่ายได้เลย
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาให้สำหรับนักสืบและนักส่องเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีภาพหลุดหรือภาพขาดอะไรให้ดูกันหรอกนะ อาจจะมีคำพูดไม่เหมาะสมมาบ้าง ยังไงก็เตรียมพร้อมสบายตัวกันได้ ที่สำคัญเด็กอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อย่าลืมเตรียมวอร์มข้อมือให้พร้อมกันด้วยล่ะ ไป
เริ่มเรื่องมานางเอกกับแฟนก็ได้อยู่ในห้องเก็บของ วันนี้นางเอกมาทำงาน แล้วแฟนนางเอกก็ได้มาหาด้วย ก็ได้พากันมาที่หลังร้าน ดูเหมือนแฟนนางเอกจะคุมอาการไม่ค่อยอยู่ อยากจะจูบนางเอกซะเต็มแก่ แต่นางเอกก็ได้ขัดขืนไม่อยากจะจูบกับแฟน แฟนนางเอกก็ยังจะพยายามแต่ไม่ยอมหยุด และจู่ๆก็มีรุ่นน้องที่ทำงานเข้ามาห้ามไว้ซะงั้น เรื่องนี้เขาเป็นตัวหลัก ผมขอเรียกเขาเป็นพระเอกเลยแล้วกันครับ แฟนนางเอกก็บอกไปว่า เรื่องของผัวเมียเนี่ยอย่ามาเผือกได้ไหม ฉันจะแสดงความรักกับเมียซะหน่อย และแฟนนางเอกก็พยายามที่จะจูบนางเอกอีกครั้ง ระหว่างนั้นเพื่อนร่วมงานอีกคนก็เดินเข้ามาทักพอดี ทั้งสามคนก็ได้หยุดชะงักลง แล้วแฟนนางเอกก็เดินออกไป นางเอกก็เลยพูดกับพระเอกว่า ฉันเสียใจที่จะต้องให้เธอมายุ่งด้วย พระเอกก็บอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกครับ ที่หลังก็ระวังด้วยแล้วกัน ภาพก็ตัดมาตอนที่นางเอกอยู่ในร้าน แต่วันนี้ไม่ได้มาทำงาน เธอมาช้อปปิ้ง เธอก็ได้มาเลือกซื้อของในร้าน แล้วก็มาจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ที่พระเอกของเราได้เป็นพนักงานอยู่ พระเอกก็ถามไปว่าพี่เลิกงานแล้วทำไมยังไม่กลับอีกล่ะ นางเอกก็บอกไปว่าคิดเงินไปเถอะอย่ามายุ่งกับฉันเลย แล้วเธอก็บ่นออกไปว่าก็เธอได้เห็นเรื่องแย่ๆของฉันแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะจัดการกับเขายังไงเหมือนกัน พระเอกก็บอกไปว่า แล้วพี่ได้คิดเรื่องแต่งงานบ้างไหมครับ นางเอกก็พูดกลับไปว่า ฉันยังไม่คิดเรื่องนั้นเลย พอคุยเสร็จนางเอกของเราก็ได้จ่ายตังค์แล้วก็กลับเข้าไปนั่งดื่มที่หลังร้าน ดูเหมือนนางเอกของเราจะเศร้าก็ได้นึกถึงความหลัง เมื่อก่อนเธอเป็นนักดนตรี แต่ว่าพอมาคบกับแฟน เธอก็ต้องลาออกจากการเป็นนักดนตรี มาทำอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ เธอก็เลยไม่ค่อยพอใจแฟนเท่าไหร่ แต่แฟนนางเอกก็ได้ปลอบใจนางเอกไป นางเอกของเราที่กำลังหลับอยู่ พระเอกของเราก็ได้เดินเข้ามาปลุก นางเอกก็ได้ตื่นขึ้นก็ได้บอกไปว่า วันนี้ฉันรู้สึกเบื่อหน่ายนะก็เลยไม่อยากจะกลับบ้าน พระเอกก็บอกไปว่า ตอนนี้ผมเลิกงานแล้ว ขอดื่มด้วยคนสิครับ และทั้งสองคนก็นั่งดื่มพูดคุยระบายความในใจกันอย่างสนุกสนาน นางเอกก็ถามไปว่า เธอนี่ไม่ใช่คนโรแมนติกเลยนะ พระเอกก็บอกไปว่า ถ้าผมโรแมนติกเนี่ยพี่จะเป็นแฟนผมไหมล่ะ แล้วพระเอกของเราก็ได้ขอนางเอกจูบไป จากนั้นทั้งสองคนก็ได้จูบกันพอจูบไปรอบแรก พระเอกของเรามันก็ติดใจ อยากจะจูบรอบที่สองต่อ แต่นางเอกของเราก็ขัดขืนไว้ พระเอกของเราก็ได้ลุกเดินจากไป พอพระเอกลุกไป นางเอกของเราก็เหมือนอยากจะจัดซะอีกรอบ พอตอนจะแยกย้ายกลับบ้าน พระเอกกับนางเอกก็ได้มาคุยกันอีกรอบ ก็ได้ถามถึงว่าที่ผมจูบพี่ไปเนี่ยพี่โอเคไหมครับ นางเอกก็ตอบไปว่าเจ้าได้ยังไงแหละก็ฉันมีแฟนอยู่แล้ว พระเอกก็บอกไปว่าไม่เป็นไรครับ ผมเป็นตัวสำรองก็พอ พี่จูบให้สัญญากับผมไปแล้วไม่ใช่เหรอ นางเอกก็บอกไปว่าก็เธอมันเป็นพวกไก่อ่อนนี่คงจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ พระเอกมันก็พูดขึ้นว่าไม่เป็นไรครับ ผมจะพยายามเรียนรู้จากพี่เอง และทั้งสองคนก็ได้ยื่นหน้าเข้าไปจูบกัน พอจูบเสร็จนางเอกก็ทำหน้าลำบากใจเหมือนจะทำอะไรผิดไป และทั้งสองคนก็เดินจากกันไป นางเอกของเราก็ได้เดินกลับมาที่บ้าน พอเข้ามาในบ้าน นางเอกก็ได้ปาข้าวของใส่แฟน เพราะไม่พอใจที่ไปก่อเรื่องที่ร้านวันนั้น แฟนนางเอกก็พูดว่าเพราะเรื่องแค่นี้เองเหรอ เธอลืมๆมันไปเถอะนะเรามาเล่นจำจี้กันต่อดีกว่า แต่นางเอกก็ขัดขืนไม่อยากมีอะไรกับแฟน แฟนก็ได้ทำการง้อนางเอก แต่จังหวะนั้นนางเอกของเราก็มัวแต่นึกถึงพระเอกตอนที่เปลือยผ้าอยู่ภาพก็ตัดมาตอนที่นางเอกอยู่ที่หลังร้านกับพระเอก นางเอกก็บอกไปว่าเรื่องที่เราทำเมื่อวันก่อนน่ะ ฉันอยากจะทำต่อให้มันเสร็จๆไป หลังจากนั้นนางเอกของเราก็ได้ลุกใส่พระเอก แล้วทั้งสองคนก็ได้เล่นจำจี้กันหลังร้าน จนพระเอกสมใจสบายตัวไปเลยภาพก็ตัดมาตอนที่ทั้งสองคนกำลังนั่งคุยกัน เหมือนเพื่อนในร้านจะทะเลาะกันอยู่ นางเอกก็เลยถามพระเอกไปว่า เธออยากร่วมชีวิตกับพี่ไหมแทนที่จะเล่นจำจี้กันอย่างเดียวก็มาเป็นแฟนกันซะเลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงดูเธอเอง ตอนนี้พี่ก็พยายามเรียนรู้ที่จะเป็นเจ้าของกิจการอยู่ ระหว่างนั้นเธอก็คงเรียนจบพอดี พระเอกก็บอกไปว่าขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะเป็นกำลังใจให้พี่เองภาพก็ตัดมาตอนที่นางเอกกำลังทำงาน เธอก็มาจัดของอยู่ที่หลังตู้แช่พระเอกของเราก็ได้เดินมาช่วย พอช่วยไปช่วยมา ทั้งสองคนก็ได้เล้าโลมกัน แล้วนางเอกของเราก็ได้ควักไอติมของพระเอกออกมากินคาหลังตู้แช่ซะงั้น พระเอกของเราก็ฟินสบายตัวไปเลยสิครับภาพก็ตัดมาตอนที่นางเอกอยู่ในร้าน แฟนของนางเอกก็ได้เดินเข้ามาเหมือนจะไม่พอใจ อยากจะให้นางเอกกลับไปอยู่ด้วย แฟนนางเอกก็เริ่มพูดจาไม่ดีใส่นางเอก พระเอกที่ยืนอยู่ข้างๆก็ถามไปว่าพี่ยังจะอยากอยู่กับไอ้หมอนี่อีกเหรอ นางเอกก็บอกไปว่าฉันไม่อยากแล้ว หลังจากพูดเสร็จพระเอกก็ได้ผลักแฟนนางเอกล้มลงไป แล้วทั้งสองคนก็พากันออกจากร้านไป จากนั้นภาพก็ตัดมาตอนอยู่ที่บ้าน ทั้งสองคนก็ได้เล่นจำจี้กัน จนฟินสบายตัวไปหลายยก สุดท้ายนางเอกของเราก็เป็นอิสระสักที
อ้าวยังไงก็จบไปแล้วนะครับ ไปสบายตัวกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ